สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำสลัดเต้าหู้ทอดทานกันค่ะ เราจะใช้เป็นเต้าหู้อ่อนนะคะ เราจะขอใช้แค่ครึ่งก้อนนะคะ เพราะว่าเราทำกินแค่คนเดียวค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะแบ่งเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ให้เท่าๆกันนะ ตัดแบ่งประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเตรียมแป้งชุบทอดค่ะ จะโรยไว้บนจานประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเอาเต้าหู้ที่เราหั่นเป็นชิ้นไว้นะคะ มาคลุกกับแป้งค่ะ ประมาณนี้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันในกระทะค่ะ ตั้งให้ร้อนแล้วก็นำเต้าหู้ที่เราชุบแป้งไว้ค่ะ มาทอดนะคะ พอเต้าหู้เริ่มสุกนะคะ ก็จะกลายเป็นสีเหลืองประมาณนี้เลยค่ะ เราก็จะพลิกนะคะ กลับด้านให้มันสุกทั้งชิ้นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะตักใส่กระชอนเพื่อให้สะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะ จัดจานด้วยผักสลัดที่ชอบนะคะ ใครชอบผักอะไรก็สามารถเอามาจัดได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำเต้าหู้ที่เราทอดนะคะ ใส่ลงไปในจานเลยค่ะ ที่เห็นเม็ดกลมๆนั่นน่ะคือลูกชิ้นนะคะ เราเตรียมไว้ทานด้วย เราจะกินคู่กับน้ำสลัดงาขาวนะคะ ที่เราทำเองค่ะ แล้วก็ขอเติมมะเขือเทศเพิ่มสีสันนิดนึงค่ะ ให้สวยงาม โรยงาขาวอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้หน้าตาสลัดของเราดูน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาสลัดก็จะประมาณนี้นะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ถ้าถูกใจเมนูนี้กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ